ไปเลยไปเลยไม่เป็นไรไปเลยไป ไม่เป็นไรหรอก ไปไปไป สนุกกับเรือไป อะไรปัน ลมดันปัดไม่ได้หรอ อ๋อไปแล้วครับ
ลมมันดัน
ไปแล้ว อ้าวไปแล้วไอ้อ้วนครับไอ้อ้วนไปแล้ว ไอ้อ้วนแซงแล้วบอกไอ้อ้วนแซงแล้วบอก ไอ้อ้วนแซงผมไปแล้วครับ
ไอ้วันแซงผมไปแล้วครับ
ไอ้อ้วนแซงแล้ว นี่
แต่ไอ้ไอ้จอยขึ้นกับพ่อครับ
อ่าไอ้จอยขึ้นแล้วพ่อครับ
นี่ครับ
อือหือ
ครับ นี่ยกย้อเลยครับ
รอไม่ได้ครับ
ยกล้อไม่ได้
คุณยาก อ๋อ
ไงแม่ดึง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 
อือหือ
ดึงดึง มีน้อง น้องแปะ
สวยไหม มีไฟไหมไฟแมบแมบแมบด้วย
แม่แม่ ปั่นแรงๆสิ เห็นที่พ่อปั่นแรงๆ
ครับผมวันนี้เราเที่ยว เขื่อนลอยฟ้ากันครับนี่ครับเขายายเที่ยงครับผม นี่ครับข้างล่างก็จะเป็นอ่า ครับกังหันลมครับสวยมากครับ ข้างล่างเป็นหางลมครับนี่ครับ บรรยากาศ สวยมากครับผม นี่ครับ เขื่อนลอยฟ้าครับ สวยมากใครที่มาใครดูมาดูนะครับบรรยากาศ เยี่ยมนะครับสวยจริงครับ นี่ครับมาลูกชายครับผมสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
ผมชื่อร้าน
Por Charoen ใจชน
วันนี้ผมมาเที่ยวที่ไหนครับ
มาเที่ยว
เที่ยวที่ไหนครับ
เที่ยวที่
เขื่อนลอยฟ้าครับ
เขื่อนลอยฟ้าครับ
สวยมากนะ
สวยมากเลยครับ
เอาบอกลูกค้ามาเที่ยวดิ มาเที่ยวกันนะครับ
มาเที่ยวกันนะครับ
สวยมากเลย
สวยมากเลย
บรรยากาศเป็นยังไงลูก
บรรยากาศเป็น
บรรยากาศดีไหม
บรรยากาศดีมากเลยครับ
ย่าย่ายังไม่มาเลยย่า นู่น ย่าอยู่ข้างหลังนู่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ไง นี่ครับข้างล่างเป็นลำตะคองนะครับนี่อาหารไฟฟ้า เห็นไหม นี่ไง
กลับ
สวยไหม
กลับไปที่
กำลังกลับไป
กลับไปที่ที่ห้องพักเราดีกว่า
นี่ไง ครับผม
ห้องพักอยู่ไหน
ข้างล่างนี่เป็นลำตะคองครับสวยมากครับผม นี่ครับ
ห้องพักอยู่ไหนเรา
นี่ไง
ไหนห้องพัก ห้องพักอยู่นู่น
ครับผม
เดี๋ยวค่อยไป
โอ้โห เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนนะรอยาแป๊บนึงได้ไหม
เรื่องนี้
ครับผม นี่ครับ สวยมาก กังหันลมมีหลายตัวนะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับจะมี เขาให้ปั่นจักรยานนะครับปั่นจักรยานอ้อมนะครับ อ้อมเขื่อนนะครับนี่ครับมีจักรยานให้เช่าครับนี่ครับ มีจักรยานให้เช่าครับ นี่ จักรยานให้เช่าครับ นี่ครับผม นี่ อากาศสวยมากครับ มา คุณย่ามาแล้วคุณย่ามาแล้วไง บอกย่าปั่นเร็วๆสิ
ผม
เอา มาเที่ยวกันนะครับมาลูกค้า
มาเที่ยวกันนะครับ
ไปมาลูกค้า ครับผม
ครับ ไปยูดักให้หน่อย
ไปไปช่วย
ไปยูดัก
ไปดันให้ย่าช่วยย่าไป นี่ครับผม
ไป
เป็นแผนที่ครับนี่เฮ้ย
ไปเลย
นี่ครับแผนที่อืม นี่ครับ ที่
เขาบอกว่า
อะไรครับ
เขาบอกว่าห้าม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 ลงไปตรงนู้น
อันนี้ อ๋อนี่ไง
เขาเขาเขียนไว้อยู่เนี่ย
เหรอ อันนี้คือ
เขา
โคราช จี โอ Park นะครับผมนี่ครับผม นี่ครับภูมิประเทศโคราชอ่างเก็บน้ำลำตะคองนี่ครับ ลำตะคองนี่ครับอยู่ข้างล่างนะครับลำตะคอง คลองอยู่ข้างล่าง มันป่านไปแล้วครับ
พ่อครับป่าไปเอานี้ค่ะ
นี่ นี่ครับข้างล่างอยู่เป็นลำตะคองข้างล่างครับ ครับผมข้างล่างเป็นลำตะคองนะครับผม นี่ครับ
อันนี้เป็นอะไร
เป็นเขื่อนลอยฟ้า
อ๋อ
นี่ครับอันนี้จะเป็นแผนที่ครับ
แผนที่
แผนที่ที่บอกอธิบายนะครับผม ตัวนี้ครับ
เขาบอกว่าห้ามลงไป
นี่ครับ อืม
เขาเขามีป้ายเขียนไว้อยู่
ใช่ครับ นี่ไง
ห้ามลงไป
สวยมาก ครับผม
เดี๋ยว
นี่ไง
เดี๋ยวจะจมน้ำ
สวยไหม สวยมากเลยครับผม นี่ครับ โอเค
พ่อไป
ไป
ไปกัน
โอเค ปืน
ดู
เออมาไปแล้วครับ วันนี้ผมปั่นจักรยานบอกนะ
ผม
ผมปั่นจักรยาน รอบเขื่อนแล้วครับ
ผม ปั่นจักรยานรอบสวนครับ
ดูกล้องเลย
นี่ครับ
เริ่มเหนื่อยแล้วครับผม
เริ่มเหนื่อยแล้วครับ
ลมแรงมาก
ลมแรงมาก
มากเลย
มากเลย
บอกลูกค้ามา บอกลูกค้าด้วย มาเที่ยวกันนะครับ
มาเที่ยวกันนะครับ
สวยมาก
สวยมาก
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ปั่นไปนู่นนู่นนู่นเลย
โอเค นี่ครับรอบเขื่อนลอยฟ้า นี่ ลมแรงไหมลมแรงไหม
ลงแรงมากเลย
เดี๋ยวนะพ่อขอจับแป๊บนึง